สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็วันจันทร์ วันจันทร์มาโรงเรียน กลับมาบ้านละค่ะ มาสแตมเน็ตแล้ว ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว ประมาณตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า แสงสีมันอาจจะบ่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าใส่โทรศัพท์เครื่องเก่าถ่ายพี่น้อง เพราะโทรศัพท์พังอีกแล้ว โอ้ย หน้าหนาว บ่มักเลยพะรุงพะรังใส่เสื้อผ้าเบิ่งเถาะ ปานว่าหอบผ้านวมออกมานำน่ะพี่น้อง โตยังไง กระเป๋าหนังสือก็ต้องพาย นางต้องพกกระเป๋าสองใบ กระเป๋าถือใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าพายใบหนึ่ง เพราะว่าใส่กระเป๋าพายอย่างเดียวมันหนัก หนังสือหนัก หนักปวดบ่าก็เลยต้องพายใบหนึ่งถือใบหนึ่ง เหนื่อยพี่น้อง ย่างไปเว้าไปเมื่อย ย่างขึ้นมอพร้อม ทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ มื้อนี้เลิกเรียนเร็ว บ่ได้ตั้งใจเลิกเรียนเร็วดอก เพราะว่า แต่ว่าเหลือ 1 ชั่วโมงสุดท้าย ครูบอกว่าให้เฮ็ดงานในคอมพิวเตอร์ชั่วโมงหนึ่งก่อนกลับบ้าน อีนางก็เลยว่า โอ๊ย กลับมาเฮ็ดที่บ้านดีกว่า เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิกลับบ้าน อาจารย์ก็บ่ได้ว่านะ พี่น้องเมื่อย ย่างขึ้นมาเว้านำ แบตโทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะเบิดพี่น้อง โอ้ย เซ็งเซ็ง โทรศัพท์พัง ใส่ของแพงกับเขาบ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง คันว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าหรือว่าโทรศัพท์เครื่องไทยนะที่เอามาจากไทย ใส่มาหลายปีก็บ่พัง หล่นบ่หล่น บ่หล่นบ่พัง ใส่ทน แต่พอมาใส่ของแพง ไอโฟน หล่นแล้วหล่นอีก หล่นแล้วหล่นอีก อยู่กับอีนาง โทรศัพท์ไอโฟน X อยู่กับอีนาง ได้จักเดือนวะ 9 เดือน 10 เดือนหนึ่ง หล่นเส้นนี้หล่น หล่น หล่นคักหล่นแน่ มันหลุดมือพี่น้อง หลุดมือ หล่นลงพื้นจง หล่นลงพื้น หล่นลงพื้นจนได้ไปเปลี่ยนหน้าจอรอบหนึ่ง หน้าจอแตก โอ้ย เมื่อย <laughs> สามีไปเปลี่ยนหน้าจอให้ เปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ติดฟิล์มกันแตกให้ กลับมาก็มาหล่นอีก หล่นจนฟิล์มแตก ฟิล์มหน้าจอแตกนะ แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ มันหล่นรอบสุดท้ายนี่ โอ้ย เปิดบ่ติดเลยพี่น้องเอ้ย เซ็งเซ็งเซ็งกับเจ้าของ อยากจะแล่นตำให้รถ อยากจะแล่นให้รถตำ ให้รถไฟตำมาอยู่ โมโหเจ้าของ ซุ่มซ่ามคักซุ่มซ่ามแน่ จักจะเสียเงินซ่อมจักบาทด้วยนี่ เอ้ย จักโคนด้วยนี่ เห็นเขาว่าซ่อมไอโฟนมันแพงว่าซั่น คันว่าจะซ่อมไอโฟนซื้อใหม่ซะว่าซั่น นางบ่มีเงินซื้อเนาะ <laughs> คันซื้อก็ซื้อเครื่องธรรมดาพี่น้อง มันจะได้บ่หล่นอีก คิดว่านะ <laughs> ขึ้นรถไฟจาก เลิกเรียนแล้วขึ้นรถไฟจากโวดรถไฟออก เที่ยง38เที่ยง38มาฮอดนี่ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมง5บ่ายโมง10 นาที รอรถเมล์อีก รถเมล์มาบ่าย 2พี่น้อง รถเมล์มาบ่าย 2รถเมล์เข้าบ้าน สามีบอกว่าเมื่อนี่ตอน บ่ายโมง10 นาทีสามีจะขับรถออกมานวดแขนเล่าน่ะนวดแบบ เกินอย่างมะ บำบัดบ่ ที่ว่าแขนแล้วปวดบ่หายจักเทื่อแล้วก็เลยจะมานวด อยู่ดาแลนี่แหละค่ะแต่ว่าใส่เวลานวดก็โดนอยู่นะ จะเสร็จก็ประมาณบ่าย 3กว่านางบ่รอดอกเด้อหนาว <laughs> กลับบ้านหาต้มก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้อง ได้ยินเสียงชัดบ่เนาะจ้ะ โอ้ยลมพัด นี่ยังมาถึง winter ได้น่ะแบตจะเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันอยู่บ้านเนาะ นี่ยังมาทันหน้าหนาวได้เนี่ย เพิ่งเริ่มเข้าหนาวพี่น้องหนาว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 เมื่อคืนนอนหนาวอีพายเลย หน้าหนาวปีที่แล้วอยู่นี่บ่หนาวป่านนี้นะ แต่พอมาเข้าฮ้อนเข้า summer เข้าฮ้อนแล้วก็จะเริ่มหนาวนี่หนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย ปีนี้หนาวเร็ว เหนื่อย เหนื่อย แจ็คเก็ตก็หนักก็เฮ็ดให้เหนื่อยอยู่กันเด้ ย่างไปเว้าไปนี่เหนื่อยเหนื่อยแฮงเหนื่อยคักไป โอ้ย ค่ะแบตสิเบิดแล้วเดี๋ยวไปต่อกัน อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนางจะไป ย่างเล่นในซูเปอร์มาร์เก็ตรอเวลารถมารถเมล์ สวัสดีจ้า สวัสดีอีกรอบหนึ่ง กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยว กลับมาบ้าน4 โมงครึ่งค่ะ รอรถบ่าย 2กลับมาบ้านกลับมาถึงบ้าน4 โมงครึ่ง เป็นหยังฮู้บ่ ขึ้นรถเมล์ผิด <laughs> พี่น้องเอ้ย ป่วงคักป่วงแหน่คนปึกคักปึกแหน่ขึ้นรถเมล์ผิด อุตส่าห์ดีใจว่ามื้อนี้ได้เลิกเรียนเร็ว กะว่าจะรีบกลับมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินแซ่บๆพี่น้องขึ้นรถเมล์ผิดค่ะ ขึ้นรถเมล์ผิดคัน เสียเวลาไปซื่อๆเลย หิวก็หิวโมโหก็โมโห โมโหเจ้าของพี่น้อง ได้โทรนำเอาสามีไปหับ ก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้นใส่ตับ เป็นคนที่ขึ้นรถเมล์ผิดบ่อยๆพี่น้องอยู่เมืองไทยก็ขึ้นรถเมล์ผิดอยู่ในกรุงเทพ ตับหมู พริกจิ้มกะปิ อันนี้บ่แม่นเส้นก๋วยเตี๋ยวได้นะ เรื่องของเรื่องอ่ะ สิไปหาซื้อเส้นขนมจีน นึกอยากกินขนมจีนซาวน้ำปลาพี่น้อง และร้านเอเชียร้านนี้ มันบ่มีขนมจีนตาเวียดนามที่นางซื้อกินประจำ แล้วก็อ่านชื่อบ่ออก อ่านภาษาเขาบ่ออก ซื้อมาผิดเห็นอันเนี้ย เส้นมันใกล้เคียงขนมจีนที่สุดปกติตอนแรกซื้อมาเส้นมันก็น้อยน้อยกว่านี้อยู่พี่น้องประเทศต้มแล้วกะว่าจะปิดฝาไว้สักแป๊บนึงอะนะ นี่ลืมความขี้ลืมพี่น้องความขี้ลืม นึกขึ้นได้อีกทีผ่านไปชั่วโมงนึงเส้นมันก็ได้อืด สะใจ คลิปนี้ อาจจะเสียงเบาแหน่จักหน่อยเด้อเพราะว่า เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าถ่ายโทรศัพท์พัง ค่าซ่อมจักบาทด้วยเนี่ย ฮ้อน อิ่ม โอ้โห อิ่มแล้วค่ะพี่น้องถ้วยบักใหญ่หนึ่ง หิว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจบแบบง่ายๆเลยนะพี่น้องเนาะฟ้าวไปเฮ็ดงานเฮ็ดการบ้านต่อค่ะ